สวัสดีครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ชวน ลูกๆหลานๆนะครับ มาทานก๋วยเตี๋ยวบ้านนาสันติพอเพียงนะครับ เก็บถ้วยละ10 บาทนะครับ ไม่เยอะนะครับ ถ้าเด็กไปทานที่อื่นก็ถ้วยละ 20 บาทถึง 30 บาทนะครับ แต่มาที่นี่ให้ บรรยากาศดีๆนะครับ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะครับ จาก ผงพิมพ์รสนะครับ ผงพิมพ์รสนี้มาจากระดามณี 428 นะครับ ที่นำมาทำเครื่องปรุง ก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวให้ ลูกๆหลานๆนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูเลยครับ ไปสอบถามว่า เครื่องปรุงพิมพ์รสนี้จะอร่อยมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะถาม ลูกๆหลานๆนะครับ มาจากพื้นที่ต่างๆนะครับแม่ มีหน้าตาสลอนนะครับตะเปาะตะแปะนะครับจุมุจิมิ ตัวเล็กๆนี้นะครับ จากกาฬสินธุ์นะครับ ตัวเล็กๆ จากสกลนคร
แมนเขาว่องมา
เขาวงใช่ไหมนี่นะมาไกลนะครับ นี่มาจากกรุงเทพมหานครนะครับนี่มาอาศัยอยู่ที่บ้านลือชัยนะครับ เป็นหลานหมอลำจำนงชาแนลนะครับ เป็นแฟนคลับ FC หมอลำนะครับ
แต่เขามีสองสาม
คนนี้ก็จากร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ดมาอยู่บ้านลือชัยเหมือนกันนะครับ พื้นเพจากร้อยเอ็ด ส่วนเสื้อแดงๆนี้คุณหน้าคุณตานะครับกำลังนั่งทานอยู่ <laughs> นี่เป็นเจ้าของถิ่นนะครับ เป็นเจ้าพื้นที่
น้องจุ๊บเจี๊ยบทีวี
น้องจุ๊บแจงนะครับ เป็นลูกของสันติพอเพียงเองนะครับ ซึ่งมี
มีเด็กหน่อยสามคน
ถ่ายทำหลายเรื่องก็น้องจุ๊บแจงครับ เป็นตากล้องให้นะครับ
มีเด็กหน่อยทำยูทูบ
เอาอยากถามนาน่านะครับหนูนาน่าอร่อยไหมครับก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ10 บาท
อร่อยค่ะ
อร่อย อร่อยค่ะ หนูเหมยอิงอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
หนูจุ๊บแจงอร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
จ้าจ๋า
อร่อยมาก
เนี่ยจ้าจ๋าเริ่มเป็นสาวแล้วนะครับ ตอนแต่ก่อนตัวเล็ก ๆ นะครับ ตอนนี้เป็นโตกว่าเพื่อน
เงียบ
ส่วนคนนี้แหละครับ หนูต้นข้าว อร่อยไหมครับ หนูต้นข้าว
เยี่ยมไหมเยี่ยม
อร่อยไหมเยี่ยมกดเยี่ยมเร็ว
เยี่ยม เยี่ยม
ต้นข้าวนี้ถ้วยเล็ก ๆ นะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ให้ทานไปกับพี่นะ วันนี้ให้มีความสุขนะครับ รับประทานไปนะ อร่อยพรุ่งนี้มาอีกไหมถ้าเกิดเปิดร้านบ้านนา มาบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวมีมาอีกนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปชม เมื่อกี้บ้านริมน้ำนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไป บ้านที่สร้างขึ้นใหม่นะครับ บนหลังคา แอบมีนะครับ สุภาพบุรุษ นะครับ ที่ นั่งทานก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ10 บาทอยู่ข้างบนนะครับ บรรยากาศดีมาก อาหารอร่อยบรรยากาศ สุดยอดนะครับ ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ เด็กๆตื่นเต้นมาก สร้างสิ่งนี้มาเพื่อเด็กๆนะครับ เพื่อเด็กๆมีความสุข เราสร้างความสุขให้เด็กๆโตขึ้นจะได้ ไม่ไปติดยงติดยา <laughs> จะได้เป็นคนดี ของสังคมนะครับ โอ้โหขึ้นมาแล้วนะครับ มาเจอน้องปลื้มนะครับ แล้วก็สุทัศน์นะครับสุทัศน์อยู่บ้านอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
นวลศรีไข่ปลื้มครับ
มาเลยครับ
ลือชัยนะครับพื้นเพมาจากนวลคูณนะนี่ พื้นเพจากมุนอร่อยไหมครับก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ10 บาท
อร่อยครับ
อร่อยเอากดไลค์กดเยี่ยมเร็วอร่อยไหมนี่ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสันติพอเพียงก็ สร้างความสุขให้กับเด็กๆนะครับ ลงทุน พิมพ์รถนะครับระดามณี 428นะครับ ที่ไปทำงานนะครับขายสินค้าให้กับทางบริษัทระดามณี428นะครับเป็นเครื่องปรุงพิมพ์รถนะครับ ใช้ทำทุกอย่างนะครับเป็น ข้าวผัดก็ได้สุกี้ก็ได้นะครับวันนี้ก็เลยมาทำก๋วยเตี๋ยวนะครับ ให้กับลูกๆหลานๆนะครับ ในรับประทานอย่างมีความสุขแล้วก็ขึ้นโอ้โหบรรยากาศนะครับเนี่ย บรรยากาศบน ท้องทุ่งนาบนหลังคานะครับ มองดูชมวิว อาหารอร่อย ที่พักอาศัยก็ ที่นั่งรับประทานก็ สุดยอดครับธรรมชาติมองดูวิวด้วยนะ มองดูวิวโอ้โหเห็นต้นไม้นะครับ เห็นทุ่งนานะครับ ก็ ให้ลูกๆหลานๆนะครับได้มาศึกษาไม่แน่นะครับโอกาสหน้าที่ตรงนี้อาจจะเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับ แล้วก็คิดว่าจะเปิดสอนภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ วันนี้ก็ให้ นักเรียนนะครับ จากโรงเรียนต่างๆนะครับได้เข้ามาดูสวนสันติพอเพียงนะครับ แล้วก็มารับประทานอาหารอร่อยๆนะครับ แล้วก็จะให้ความรู้เขาด้วยนะครับ ก็ต้องถามผู้ปกครองก่อนว่าสนใจให้ลูกๆมาเรียนไหมนะครับก็จะเปิดรับสมัครได้เลยนะครับตอนนี้กำลังเตรียมวางแผนอยู่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สันติพอเพียงก็ฝากนะครับ คลิปตัวนี้ นะครับไว้กับ ท่านผู้ชมนะครับผู้รับชม FC ทุกท่านนะครับสายเขียวทุกท่าน ที่ติดตามแล้วก็รับชมสันติพอเพียงนะครับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม